ผมมี 2 สูตรเมนูเด็ดมาแจกครับ ก็คือเมนูคาปูชิโน่และมอคค่าครับ 2 เมนูนี้จะเป็นเมนูที่มีฟองนมด้วย ฉะนั้นผมจะสอนวิธีการตีฟองนมครับ และเป็นเทคนิคทำให้อยู่ทน อยู่นาน แต่งหน้าลวดลายได้อย่างง่ายดายครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเมนูแรกกันครับ ก็คือเมนูคาปูชิโน่ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปสกัดกาแฟด้วยกัน ใช้ปริมาณกาแฟอยู่ที่ 18 กรัมนั่นเองครับ แล้วก็เอาช็อตกาแฟออกมาอยู่ที่ประมาณ 75 ml นะครับและหลังจากที่เราสกัดช็อตออกมาแล้วนะครับ เราจะมาใส่ตัวนมผสม 60 ml นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรที่แบบเข้มข้นแล้วก็ลูกค้าหลายคนเนี่ยติดใจนะครับ เพราะว่ามันแบบอร่อยจากตัว ratio ปริมาณกาแฟที่ใช้แล้วก็สัดส่วนของนมนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตีฟองนมของนกเหยี่ยวฟอลคอนครับ 20 ml ครับ ใครที่ชอบความหวานมากกว่านี้อาจจะเพิ่มน้ำเชื่อมสัก 5-10 ml หรืออาจจะเพิ่มนมผสมเล็กน้อยก็ได้เนาะ อันนี้เราได้ base on หลักที่เป็นคาปูชิโน่แล้ว ต่อไปเราจะมาทำมอคค่ากันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งมอคค่าก็ใช้วิธีการสกัดเดียวกันเลยครับ ความเป็นมอคค่าเนี่ยต้องบอกว่าก็คือผสมส่วนประกอบอะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลตหรือไม่ก็โกโก้เนาะ เราจะใส่โกโก้ลงไปอยู่ที่ 2 ช้อนชานะครับ การใช้โกโก้เนี่ยต้องระวังนะ ถ้าเกิดเราทำเมนูกาแฟมอคค่าเนี่ยความต้องการของคนดื่มเนี่ยเขาจะชอบความที่แบบว่ามีความหอมกาแฟ มีรสชาติความเป็นโกโก้หรือช็อกโกแลตเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะไปกลบได้เนาะ สัดส่วนที่เหมาะสมก็ประมาณสัก 2 ช้อนชาแบบพอดีพอดีนะครับ หลังจากคนไม่นานครับตัวโกโก้ก็ละลายดีแล้วนะครับ เราก็ทำสูตรเดียวกันเลยครับ ใช้ตัวนมผสมครับอยู่ที่ 60 ml ครับ นมผสมเนี่ยครับก็มาจากนมข้นหวานและนมข้นจืดนะครับ แล้วเราก็ใช้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ตีฟองนมของนกเหยี่ยวฟอลคอนครับ 20 ml ครับ นี่เราก็จะได้เป็น 2 เมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่และมอคค่าครับ คราวนี้มาอยู่ในช่วงไฮไลท์กันบ้าง ซึ่งเป็นส่วนที่หลายคนถามว่าทำฟองนมยังไงให้มันแบบอยู่ได้นาน อยู่ได้ทนครับ และเป็นตัวฟองนมที่สามารถตกแต่งเครื่องดื่มได้อย่างง่ายดายซึ่งแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ก็คือผลิตภัณฑ์นมสำหรับตีฟองของนกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ กล่องแพ็กเกจขนาด 1,000 ml ตัวแพ็กเกจแบบนี้ไม่ต้องแช่เย็น เก็บได้นานถึง 8 เดือนเลยครับ และเวลาที่เราใช้ครับ เราควรจะเอานมเนี่ยไปแช่เย็นก่อนนะครับ เทแบ่งใส่ pitcher ครับ แล้วก็หลังจากที่ตีฟองแล้วเนี่ยฟองสามารถอยู่ได้นานกว่า 15 นาที โดยที่ไม่ยุบตัวเลยครับ ฉะนั้นต้องบอกเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะในการทำเครื่องดื่ม แล้วก็แต่งหน้าฟองนมเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ก่อนอื่นขอเสิร์ฟแก้วแรกก่อนเนาะก็คือตัวคาปูชิโน่ครับ นี่ต้องบอกเลยว่าสูตรนี้คือสีสวย หอมเข้มกลมกล่อมแน่นอนครับ และที่สำคัญเนาะนมตัวนี้นอกเหนือจะเอามาตีฟองแล้วเนี่ยเรายังสามารถเอามาใส่ผสมเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เป็น 2 in 1 ได้เลยนะครับ อันนี้ผมแช่เย็นมาแล้วนะ ผมก็เทใส่ตัวเหยือกได้เลยครับแบบนี้ จริงๆ เนี่ยที่ใช้ตัวภาชนะแก้วเพราะอยากจะให้เห็นถึงการขึ้นของฟองนมนะว่ามันตีได้เร็วแล้วก็มันขึ้นฟูได้หนามากๆ แต่เวลาใช้จริงเนี่ยอาจจะใช้เป็น pitcher ก็ได้ครับ เพราะว่าจะเหมาะสมในการทำเครื่องดื่มต่อ 1 แก้วมากกว่านั่นเองเนาะเราก็ใช้เครื่องตีฟองแบบนี้ครับ ค่อยๆ ตีวนจากล่างขึ้นบนมาเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ใส่ไปประมาณแค่แบบแค่1ข้อนิ้วอะครับแต่ว่าขึ้นมาตอนนี้คือผมว่าเกิน10เท่าแล้วนะครับได้ฟองเยอะเนี่ยก็เป็นการเพิ่มกำไรให้กับผู้ประกอบการได้ด้วยเนาะและที่สำคัญเนี่ยเวลาแต่งหน้าเครื่องดื่มเนี่ยมันสามารถแต่งหน้าให้ดูสวยแล้วก็เพิ่มมูลค่าของเครื่องดื่มได้ด้วยนั่นเองเราก็สามารถเทฟองนมลงไปได้เลยครับโอ้โหเห็นไหมฮะว่าฟองแบบว่าเหนียวนะครับแล้วก็ขึ้นเงามากๆเลยนี่ถ้าใครแบบว่าใช้เป็นเมนูแบบคาปูชิโน่เนาะอาจจะแบบโรยด้วย cinnamon หรือตัวเกล็ดกาแฟก็ได้แต่ว่าไหนๆวันนี้เราตีฟองได้สวยขนาดนี้แล้วเรามาแต่งหน้าฟองนมกันดีกว่าครับผมจะมาทำแบบลายง่ายๆก่อนเลยแล้วกันครับเอาเป็นลายแบบลายคลื่นแล้วกันสิ่งที่สำคัญเนาะก็คือพวกซอสนี่แหละบางตัวที่อาจจะเนื้อแน่นนะครับเอาไปแช่เย็นก่อนให้มันวาดง่ายส่วนบางตัวเนี่ยมันเป็นซอสสำหรับวาดฟองอยู่แล้วฉะนั้นซอสพวกนี้มันจะมีน้ำหนักเบาครับแล้วก็สามารถวาดฟองได้อย่างง่ายดายเนาะผมก็จะวาดแบบนี้ก่อนนะครับทุกคนดึงจากมุมนึงครับไปอีกมุมนึงของแก้วครับ สิ่งที่สำคัญเนาะก็คือเรื่องของระยะทางครับของตัวความขนานเนี่ยก็ต้องให้มันแบบขนานไปด้วยกันนะแล้วก็ช่องว่างครับควรแบ่งให้มันมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับซึ่งพวกนี้มันก็สามารถฝึกกันได้นะครับเรื่องของการบีบเนาะอย่าให้เส้นแบบช่วงนึงหนาช่วงนึงบางนะครับพยายามใช้น้ำหนักที่เท่ากันทั้งหมดนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับก็หันแก้วให้ขนานกับตัวเองแบบนี้ซึ่งให้ลายเนี่ยมันจะอยู่แนวนอนเนาะเราก็ใช้ตัวปากกาวาดลายแบบนี้แหละค่อยๆลากครับจากซ้ายเนาะลงมาก่อนนะครับดูนะ ลากแบบนี้นะครับบึ๊บมาแล้วก็ลากขึ้นครับแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับเราก็จะได้เป็นลายที่เป็นลายเหมือนลูกคลื่นนะครับแบบนี้สลับกันไปซ้ายขวานะครับส่วนถ้าเกิดใครอยาก create มากกว่านี้เนาะสามารถสลับได้เช่นเป็นซอสคาราเมล1เส้นซอสช็อกโกแลต1เส้นสลับกันไปเรื่อยๆฉะนั้นเวลาที่เราวาดเนี่ยมันจะเพิ่มสีสันแล้วก็ดูมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แก้วที่2ทำมอคค่าเนาะผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็เทได้เลยก็คนเล็กน้อยนะครับให้เครื่องดื่มเนี่ยเย็นทั่วเท่ากันทั้งแก้วเนาะหลังจากนั้นครับเราจะใช้การตีฟองนมเวลาทำจริงๆเนี่ยนมที่ตีไปแล้วเนี่ยครับเราจะต้องเอามาตีใหม่ครับแต่ว่าเราไม่ต้องเททิ้งเหมือนกับพวกนมพาสเจอไรส์เวลาเรา steam ร้อนเนาะการ steam เย็นเนี่ยเราใช้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถตีซ้ำเท่าไหร่ก็ได้เพียงแค่เราเพิ่มตัวนมนะครับเข้าไปอีกนะครับที่มันหายไปเมื่อกี้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการตีฟองได้เลยครับอันนี้ผมขยับให้เห็นชัดๆเนาะ นี่ครับ นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาใหม่ครับแล้วนมเก่าที่มันแบบเป็นฟองแบบหยาบๆแล้วอ่ะมันก็จะถูกตีวนลงไปนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวนมใหม่ที่มีความเนียนนุ่มนั่นเองครับ นี่เลยใช้ช้อนช่วยนิดนึงครับเพราะว่าเราตีฟองออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนืดมากๆเลยนะแล้วลายต่อไปนี้จะเป็นลายแมงมุมนั่นเองมันก็จะเหมือนใยแมงมุมที่มันแผ่ขยายออกไปนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเริ่มจากสอน basic ก่อนนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาแล้วก็ฝึกวาดลายเนี่ยครับจะได้ฝึกตามไปนะครับใช้มือซ้ายอีกมือก็ได้ครับประคองเนาะเวลาที่เราหมุนนะครับ มันจะได้ช่วยว่าเวลาที่เราหมุนมันจะไม่ได้แบบว่าวงใหญ่เกินไปนะครับและ control ได้ง่ายขึ้นซึ่งก็จะเป็นเทคนิคนะ จะง่ายกว่าการใช้มือเดียวนะครับก็วาดให้เต็มวงเลยนะครับทุกคน ปุ๊บแล้วก็ตัดกับปลายแก้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวปากกาวาดลายแบบนี้นะครับก็ค่อยๆดึงจากเส้นในเนาะออกนอกนะครับเดี๋ยวดูนะเทคนิคนะครับก็คือจะจุ่มลงไปตรงกลางเลยไม่ต้องลึกมากเนาะแล้วก็ดึงออกนอกนะครับ ดึงให้มันเป็นขนานกันนะครับแบบนี้นะซ้ายขวาแล้วหน้าหลังนะครับก็คือ เนี่ยครับบนล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จุ่มแบบนี้นะครับทำเป็นแฉกเนาะแบบนี้ ทุกครั้งในการวาดเนาะอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยใช้ตัวทิชชู่ครับหรือว่าผ้าคอยเช็ดด้วยนะครับมันจะได้ทำให้ลายออกมาคมนะครับแล้วก็ไม่มีตัวซอสเก่าไปปนเวลาที่เราเริ่มลายใหม่นะก็สามารถดึงแบบนี้ครับจนรู้สึกว่ามันแบบถี่มากๆก็เสร็จแล้วครับสำหรับลายที่เป็นลักษณะเหมือนใยแมงมุมนั่นเองครับ และนี่ครับก็เป็นเครื่องดื่ม2เมนูครับที่ต้องบอกว่ามีฟองเป็นส่วนประกอบและมีเทคนิคการตีฟองนมดีๆบวกกับการแต่งหน้าเครื่องดื่มที่ดูสวยงามเพิ่มมูลค่าได้ครับใครที่อยากทำเครื่องดื่มแล้วก็ทำเมนูที่มีฟองแบบนี้อย่าลืมนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของนกเหยี่ยวฟอลคอนเป็นผลิตภัณฑ์ตีฟองนมโดยเฉพาะเลยครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศและแมคโครทุกสาขาเลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ